ชื่อนาสาวปริญญาุต่ะชื่อเล่นชื่นาค่ชื่อนายอพูนชื่อีันาสาวแต่ว่าชื่อเชื่อใหม่ค่ะเปกันตยันต์แต่รู้จกันเตอร์วิทยาลัยเทคโนโลยีพานิชยการดัตสดมเนินสาขาวิชาการโรงแรมระดับปวชหนึ่งเป็กันตอนาะก็งหาขู่และเคจงเกตัวเราก็จีได้รถตือฮะ กจเชฟประจำทางต้ซื้อไห่าเห้ือเ้ยเดิสูนส่งเสริมพื้นฟูผู้สูงอายุเดิรนเสนเนล้อีฟอีเดือนยช่ั่วพาซื้อมั่วพี่เลี้ยงดูแลเทียอาหารนูนอนยันเดสหลายซื้องดใช้ซอเจเนียเต็อด้จอมาเถคณะข้าไฟจะเกีมัวเหลือจเจักลเกงเจเนียเตยมัวเอตาลาย ไปไปเล่งถอใจในสาดายดต้นทอไปกันต่เตา